อย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวสวัสดีมิตรรักคอบอลทุกท่านครับสำหรับวันนี้ครับต้องบอกได้เลยครับว่าเรามีฟุตบอลมาฝากพี่ๆ2คู่ครับแต่สำหรับในค่ำคืนที่ผ่านมาครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสวยงามกันบ้างหรือเปล่าเต็มกระบุงกันบ้างหรือเปล่าครับเมื่อวานครับต้องบอกว่าในโกดังครับเราวางไว้สวยงามตามท้องเรื่องจริงๆครับก็ต้องบอกว่าท่วมกันไปสำหรับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าออกสตาร์ทกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างในทางด้านของเชลซีครับอันดับที่ 5 ของตารางครับเราก็แชมป์อย่างเช่นลิเวอร์พูลครับต้องบอกว่าเวลา 4 ทุ่ม 30 นาทีเนี่ยครับพาราเปิดมาครับให้ในทางด้านของเชลซีเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าผลงานในการเคยเจอกันมานับย้อนกลับไปวันที่ 20 เดือน 10 ปี 2024 เป็นในทางด้านของลิเวอร์พูลครับที่เอาชนะเชลซีมา2-1 ก่อนหน้านั้นวันที่ 25 เดือน 2 ปี 2024 เช่นกันครับเชลซีสามารถที่เสมอกับในทางด้านของหงแดงลิเวอร์ได้และวันนี้ล่ะต้องบอกได้เลยครับว่าโมเมนตัมลิเวอร์พูลเขาได้แชมป์ไปแล้ววันนี้ยังจะเอาอยู่หรือเปล่าโดยส่วนตัวผมมองว่าเขาก็เต็มที่นั่นแหละนะครับเราก็เชื่อว่าฟอร์ม 5 นัดหลังสุดสำหรับในด้านของเชลซีพวกเขาเก็บชัยชนะมา 3 เกมครับทุกรายการแล้วก็หลุดแพ้ไป 1 เกมนะฮะเสมอไป 1 เกมส่วนลิเวอร์พูลนะครับต้องบอก 5 นัดหลังสุดมาเนี่ยนะครับทุกรายการในนามของลิเวอร์พูลนะครับพวกเขาชนะมาทั้งหมด 4 เกมแล้วก็หลุดแพ้ไปเกมเดียวแพ้กับฟูแล่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโมเมนตัมในวันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกได้เลยว่าอาจจะไปอยู่ในด้านของ สูงเต็มเวลาหรือไม่ก็ถ้าจะมองตัวเนี่ยผมยังมองว่าหงแดงลิเวอร์พูลน่าจะจัดจ้านมากกว่าในทางด้านของเชลซีครับเพราะฉะนั้นครับยึดใจครับไปที่ลิเวอร์พูลแล้วก็มองที่สูงเต็มเวลาไว้ด้วยแล้วกันครับอีกหนึ่งคู่ครับเราจะไปดูกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันสำหรับในด้านของอันดับ 7 ไมล์05เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนในทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตนี่ครับคู่นี้ครับต้องบอกได้เลยครับมันมีความแตกต่างอยู่แล้วสำหรับไมล์05นะครับนัดล่าสุดในการเคยเจอกันมากับแฟรงก์เฟิร์ตเขาเก็บแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเก็บชัยชนะในด้านของไมล์ไป3-1ไมล์พักหลังๆมานี่ฟอร์มไม่ดีเลยครับ5 นัดหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแพ้ไปถึง 3 เกมแล้วก็เสมอมา 2 เกมนะครับส่วนในด้านของแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยนะครับ5 นัดหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยเก็บชัยชนะไปถึง 2 เกมเลยแล้วก็แพ้ไป 1 เกมเสมอไป 2เอาจริงๆแล้ววันนี้ฟอร์มการเล่นของทั้งคู่เนี่ยดูแล้วสูสีกันครับแต่ถ้าจะให้ดีผมมองว่าแฟรงก์เฟิร์ตน่าจะขยี้ไมล์มากกว่าครับเพราะฉะนั้นครับศึกบุนเดสลีกาเยอรมันวันนี้ครับไปมองที่แฟรงก์เฟิร์ตแล้วกันครับว่าจะสามารถเชือดเฉือนไมล์05ได้หรือจะแยบไปในด้านของสูงเต็มเวลาก็ว่ากันไปครับแต่ที่แน่ๆวันนี้ signature ตัวอื่นเราวางไว้ใน โกดังของเราอีกอย่างเช่นเคยครับ หวังว่าพี่ๆครับจะเปิดใจและแวะเวียนเข้าไปรับชมครับ ชุดโครงการมีให้แน่ๆ สูงแรก 45 นาทีเราจัดให้เสื้อกีฬาฤดูกาลใหม่ ใครยังไม่มีไปใส่มาเอาไปครับ ต้องบอกว่า @zt95 หรือไม่ก็สแกน QR Code ท้ายคลิปแล้วมาเจอกันในวันพรุ่งนี้ วันนี้จอรลีขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีก่อน สวัสดีครับ